ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับ กล้วยทอด ชะอมก็เยอะนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับมันทอดกล้วยทอดนะครับตรงนี้
มาจากกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
ครับผม
โอ้สาธุครับ
สามสาว หนีผัวมา
<laughs>
ประกาศให้กับ ศาลาครับ
ครับ นี่ก็มาจากกรุงเทพ
ขอร่มตรงเยี่ยมข่าวนะครับดู
สาธุนะครับ นี่ไงขนมครก แต่เช้าแล้ว
นะครับ
ต้นตำรับต้นตำรับ
ของวัดเราร่มใหญ่ๆนะครับ
ขนมครกต้นตำรับ
ตรงนี้อาคารนะครับ พอดี ที่กางเต็นท์มันไม่พอนะครับขอร่มด้วยนะครับ ขออนุญาตประกาศทางไมค์เฉยๆนะครับ
โหนี่แถวยาวเลย ถวายพระใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวถวายพระ
ไปรถไปรถพระครูบาเจ้า
สำหรับในวันนี้นะครับสายบุญต่างๆก็ได้มาร่วม สมทบกฐินของ วัดป่าโพธิของเรานะครับ
ผมจะไปข้าวจี่นะ
ก็มีอีกสายหนึ่งนะครับที่เดินทางมาเรานะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับเป็นสายบุญของท่านผอ.จิผ่องใสศรีวังพล ครับพร้อมด้วยคณะนะครับสนท FM 91ครับสวท FM
ต้นเมี่ยงนาง
91โดยท่านผอ.จิผ่องใสศรีวังพล แล้วก็
ได้หรือยังครับ
ทีมงานนะครับได้ มาร่วม
ข้าวจี่ข้าวจี่
เป็น
แม่พี่เจ้าได้เมียยองไว้ให้ก็
จักคอย
เอาอันบ่ไม่ดีนะไปจากเมียก็แล้ว นับไปให้
เออเดี๋ยวไปยังไม่เมียเมียยัง
เพราะว่าไม่พี่นั่นแหละ
3,840 บาททีมงานบ้าน
ตอนนั้นก็ปั้น
ทีมงานบ้านสวท
ข้าวจี่
6,040 บาท ทีมงานใจฟ้า กระปุกบุญ 35,640 บาทรวม
พอแล้ว ได้ข้าวกี
62,460 บาท 62,460 บาทอันนี้เป็นสายบุญ
<laughs>
ท่านประกาศท่าน
อ๋อนี่ข้าวจี
ที่วัดเลยนะครับ
นี่ข้าวจีแล้ว
เอ๊ะนั่นมาจากไหนอ่ะ
91
อ๋อดีครับ
สายบุญ
อันนี้ของผู้ใดนี่